Hello students, how are you? สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะ Please get your students book and open on page seventy-seven ให้หยิบหนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ และเปิดหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในหน้านี้ และนักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนได้จากหน้า เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ Are you ready? Let's go! Please listen and say after me. ฟังและอ่านตามคุณครูนะคะ เป็นประโยคจากหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ What is the capital of Thailand? What is the capital of Thailand? คำว่า capital แปลว่าเมืองหลวง Thailand แปลว่าประเทศไทย ดังนั้นประโยคนี้แปลว่า เมืองหลวงของประเทศไทยคืออะไร Please answer. ช่วยกันตอบดังๆเลยค่ะ Well done เก่งมากค่ะ คือคำว่า Bangkok Bangkok แปลว่า กรุงเทพค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ Where is Bangkok? คำว่า where ลืมกันหรือยังคะ เก่งมากค่ะ Where แปลว่าที่ไหน Where is Bangkok แปลว่า กรุงเทพอยู่ที่ไหน คำตอบคือ It's in the central part. It's in the central part. คำว่า central part แปลว่า ภาคกลาง ประโยคนี้จึงแปลว่า มันอยู่ในภาคกลาง หรือกรุงเทพอยู่ภาคกลางนั่นเองค่ะ Next คำต่อไปนะคะ Where do you live? Where do you live? คำว่า where แปลว่าที่ไหน You แปลว่าคุณ live แปลว่าอาศัย ประโยคนี้แปลว่า คุณอาศัยอยู่ที่ไหน ไปดูคำตอบกันเลยนะคะ I live in Bangkok. I live in Bangkok แปลว่า ฉันอาศัยในกรุงเทพ ต่อไปเลยนะคะ Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน I live in เชียงใหม่ I live in เชียงใหม่ แปลว่า ฉันอาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ Next ประโยคต่อไปเลยนะคะ Do ถ้านักเรียนจำได้ คุณครูเคยบอกว่าถ้าคำถามที่ขึ้นต้นด้วย do do จะแปลว่าใช่หรือไม่ ประโยคนี้อ่านตามนะคะ Do you live in Bangkok?
Do you live in Bangkok? แปลว่า คุณอาศัยอยู่ในกรุงเทพ ใช่หรือไม่ ตอบได้สองแบบนะคะ ถ้าใช่ตอบว่า Yes, I do. ถ้าไม่ใช่ ตอบ No, I don't. No, I don't. ไปดูกันต่อเลยนะคะ Where is your hometown? Where is your hometown? คำว่า where แปลว่าที่ไหน Hometown แปลว่าบ้านเกิด ประโยคนี้จึงแปลว่า บ้านเกิดของคุณอยู่ที่ไหน ตอบสั้นๆได้เลยนะคะ New York New York นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ Get your workbook and open on page ninety-one. ให้เด็กๆหยิบ workbook หนังสือแบบฝึกหัด และเปิดหน้า เก้าสิบเอ็ด ค่ะ ถ้าใครไม่ทัน ให้กดหยุดวิดีโอของคุณครูไว้ก่อนได้นะคะ Ready? Let's go. พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เราจะทำข้อ สอง เพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะ เรามาดูค่ะ keyword ที่โจทย์ให้มาคือคำแรกนะคะคือคำว่าเพชรเป็นชื่อคนค่ะ คำที่สองอ่านว่าชลบุรี และคำที่สามอ่านว่า Bangkok มาดูค่ะ บรรทัดแรกให้แต่งประโยคว่า Where does Pet live? เราเอาชื่อคนมาใส่นะคะ Where does Pet live? ประโยคนี้จึงแปลได้ว่า เพชรอาศัยอยู่ที่ไหน เรามาช่วยกันตอบก่อนนะคะ และเมื่อตอบเสร็จหมดแล้วทั้งสี่บรรทัด นักเรียนค่อยหยุดวิดีโอไว้และเขียนตามนะคะ ถามว่าเพชรเป็นผู้ชาย เราใช้ he แทนเพชรค่ะ ประโยคนี้จึงแต่งได้ว่า He lives in และนำ keyword ตัวที่สองมาใส่ค่ะ จึงแต่งได้ว่า He lives in ชลบุรี คำว่า lives ในประโยคคำตอบต้องเติม s ด้วยนะคะ เพราะว่าประธานด้านหน้ามีเพียงคนเดียวค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชื่อจังหวัดขึ้นต้นต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ เพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะ เช่นเดียวกันนะคะ บรรทัดแรก เพชรชื่อคนนะคะ ตัวแรกก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่สามค่ะ แต่งว่า Where is his hometown? Where is his hometown? คำว่า his แปลว่าของเขาผู้ชาย ซึ่งก็คือแทนเพชรนั่นเองค่ะ ประโยคนี้แปลว่า บ้านเกิดของเขาอยู่ที่ไหน ตอบสั้นๆตามโจทย์ให้มาเลยนะคะ ก็คือคำว่า Bangkok และจุด full stop นั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่ สอง นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอไว้และเขียนตามได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ไม่ต้องถ่ายรูปลงไปในอัลบั้มนะคะ เป็นการ practice เป็นการฝึกปฏิบัติการเขียนเพียงเท่านั้นค่ะ จบแล้วนะคะ Time's up หมดเวลา Wash your hands ล้างมือของคุณ Wear your mask สวมใส่หน้ากากอนามัย and do exercise และอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ See you again. Goodbye แล้วพบกันใหม่ค่ะ.